Hello กลับมาเจอกับแบบเนิร์ดและ Praewvalery อีกแล้วนะคะ นี่เป็นคลิปยาวคลิปแรกหลังจากที่หายไปแพรว่าน่าจะเป็นเดือนนะคะ ด้วยความที่นึกไม่ออกว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีนะ ก็น่าจะเป็นปัญหาของสาย content creator ที่ไม่ได้มีการวางแผนเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้แพรมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ personality trait อีกประเภทหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าพอดีแพรเพิ่งจบคอร์สจากการทำ เนื้อหาเรื่องนี้กับทางบริษัทไปนะคะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราชอบ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยค่ะ เรื่องนั้นก็คือเรื่องของ DISC นั่นเองค่ะ DISC เนี่ยมันก็จะมีความแบ่งคนเนาะเป็น 4 ประเภทค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะแบ่งคนตามลักษณะหรือว่า character ในการทำงานนั่นเองเนาะมันก็อาจจะมีวิธีการใช้เนาะต่างจากนพลักษ์ไปนิดนึงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนลืมเรื่องของ Enneagram ไปนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องของ DISC อย่างเดียวค่ะ และแน่นอนว่าเพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อจากการที่ทำเมาส์เล่าอย่างนี้นะคะ ก็ เอาสมุดระบายสีเนี่ยนะคะ มาทำกิจกรรมไปด้วย ระบายไปด้วย แล้วก็เมาส์ไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้มีอะไรทำนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนมีอะไรทำแพลจะได้มีอะไรทำเนอะจะได้ไม่ได้แบบว่า นั่งนั่งเล่าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของการระบายสีนะคะ มันอาจจะเป็นสมุดระบายสีสำหรับเด็กเนาะ แต่ว่าแพรว่ามันน่ารักดีนะดูดิ มันการระบายสีนะคะสำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยนอกจากจะเสริมทักษะในเรื่องของกล้าม มัดเล็กมัดใหญ่อะไรเงี้ยการใช้นิ้วมือหรืออะไรเงี้ยรวมถึงการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะสำหรับผู้ใหญ่เองอ่ะก็ช่วยในเรื่องของการ concentrate ได้นะคะเรื่องของการ ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็นี่วันนี้อยากระบายหน้านี้ น้องน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะมาระบายกันนะคะอ่ะเข้าเรื่องนะคะสำหรับเรื่องของ DISC นะคะ อย่างที่บอกไปมันเป็น personality trait ประเภทหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ใช้กับ การทำงานหรือว่าออกแบบมาเรื่องของ type character ในการทำงานโดยเฉพาะนะคะก็แบ่งคนเป็น4แบบค่อนข้างชัดเจน ถ้าเป็นหนังสือนะคะที่ทุกคนเห็นนะก็มันจะชื่อว่า Surrounded by Idiots นั่นเองนะคะมันก็จะพูดถึงเรื่องของ character ในการทำงานเวลาที่เราแบบ สมมติอยู่ในองค์กรการทำงานคนฟรีแลนซ์อาจจะไม่ได้เจอตลอดเวลาขนาดนั้นเนาะแต่สำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วเนี่ยก็จะเจอกับ คนหลากหลายประเภทนะคะ DISC เนี่ยมันจะแบ่งคนเป็นสไตล์การทำงานเป็น 4 แบบ 4 ประเภทใช่ไหมคะ ซึ่งก็ตามชื่อเลยค่ะ ก็คือจะแบ่งเป็น type D I S แล้วก็ C นะคะ ก็จะเป็นเรื่องนั้น ถ้า จิ้งจอกออกสีส้มแล้วกันเนาะ เอาละค่ะมาเข้าเรื่องของ DISC นะก็เล่าประวัติ นิดนึงแล้วกันนะคะว่า DISC เนี่ยมันก็มีที่มาจากนักผู้ที่คิดค้นทฤษฎีเกี่ยวกับ DISC เนี่ยนะคะในปี 1928 นะคะชื่อคุณ วิลเลียม มาสตันซึ่งเขาก็เป็นนักจิตวิทยาเนี่ยแหละค่ะ อยู่ที่ Harvard นะคะ Harvard University เนี่ยนะคะ แล้วก็คิดในเรื่องของทฤษฎีนี้นะเขาเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะแล้วเขาก็เอาทฤษฎีนี้นะคะไปตีพิมพ์เป็นหนังสือชื่อว่า Emotion of Normal People ค่ะตอนนั้นก็คนอาจจะยังไม่ได้อินหรือว่ายังไม่ได้รู้จัก DISC มากนักเนาะว่ามันเอ๊ะแล้วมันจะเอามาปฏิบัติ หรือว่าใช้กับองค์กรได้ยังไงนะคะจนกระทั่งปี 1948 ค่ะที่คุณวอลเตอร์คลาร์กนะคะเขาก็มีการนำเจ้าทฤษฎีของคุณมาสตันเนี่ยมาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น assessment เนาะซึ่งถ้าใครหลายๆคนที่ ได้ดู Enneagram ของแพลกันมาแล้วเนี่ยจะรู้เนาะว่าแพลไม่ได้อิน กับเรื่องของการทำแบบทดสอบมากนักนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าแบบทดสอบที่คุณคลาร์กเขาทำไว้เนี่ยนะเขา ก็กลายเป็นฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะเพราะว่าองค์กรเนี่ยสามารถเอามาเขาเรียกว่าประเมินเนาะ คนก่อนรับสมัครเข้าทำงานได้ว่าคนนี้เนี่ยคนที่เขาสมัครงานมาเนี่ยเขาเป็นคนประเภทไหนนะคะเป็นคนประเภท type D I S หรือว่า C นั่นเองนะคะทีนี้เล่าต่อว่าแล้วเจ้า DISC เนี่ยก็เอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับเรื่องของ Enneagram เนาะก็อย่างที่บอกว่าให้แบบยกเรื่องของ Enneagram ออกไปนะคะต้องบอกก่อนว่าเราทุกคนในการทำงานแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดที่เป็น D I S หรือว่า C นะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีเท่ากันแบบเป๊ะ 100% แบบนี้เนาะมันจะต้องมี type ใด type หนึ่งที่มันสูงหรือว่าเด่นโดดเด่นกว่า type อื่นนั่นเองนะคะนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่เราสามารถเอามาปรับใช้กับเรื่องของเขาเรียกว่าเข้าใจคนที่เราทำงานด้วยหรือว่าร่วมงานด้วยได้นะคะ ใจความสำคัญของเรื่องของ DISC เนี่ยก็คือ เมื่อเรารู้ จากตัวเองแล้วเนาะเรามี self awareness แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังจากฟังจบไปนะคะทุกคนก็อาจจะพอเห็นภาพนะว่าฉันเป็น D I S หรือว่า C หมายถึงว่าฉันมี character เด่นในด้านไหนนะคะเป็นด้าน D I S หรือว่า C นั่นเองนะคะที่สำคัญเนี่ยพอเรารู้ character ของเราแล้วนะว่าเราเด่นในด้านไหนเนี่ยมันทำให้นอกจากเรารู้จักตัวเองแล้วเนี่ยนะคะถ้าทุกคนฟังครบทั้ง4แบบเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามองเพื่อนร่วมงานหรือว่าเข้าใจเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะการเป็นทีมเวิร์กอะเวลาเราทำงานอะเราไม่ได้ทำงานแค่คนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีทางหรอกที่เราจะเจอแต่คนประเภทเดียวกับเราหมดหรือถ้าแบบด้วยความบังเอิญจริงๆเนี่ยนะคะคุณเจอแต่คนประเภทเดียวกันในที่ทำงานเนี่ยนะคะคือคนเรามันมีทั้งจุดเด่นจุดด้อยเนาะข้อดีข้อเสียนะคะมันก็อาจจะทำให้งานเนี่ยออกมา ไม่ได้เต็มที่ 100% ก็ได้เนาะในขณะที่สมมติถ้าเรามีคนหลากหลาย สมมติในทีมเราเนี่ยมีคนทั้ง 4 ประเภทเลยเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะว่าแต่ละ type หรือคนในทีมของเราเป็นใครบ้างเนี่ยนะคะจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามา complement เนาะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันเนี่ยได้มากขึ้นเนาะก็จะทำให้การทำงานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ดีมากขึ้นแต่แน่นอนว่าพอเวลาเราเจอคนที่เราทำงานด้วยกันแล้วแบบเป็นคนละ type กับเรามันจะมีความหงุดหงิด หรือว่าความรำคาญใจอะไรบางอย่างที่เขาแบบทำไมเธอไม่ทำแบบนั้นล่ะทำไมเธอไม่ทำแบบนี้ล่ะซึ่งคนแต่ละประเภทเนี่ยเขาจะมีจุดหงุดหงิดหรือว่าจุดไม่พอใจเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เล่าเกริ่นมาซะยาวนะคะคราวนี้ก็ให้ทุกคนรู้แล้วกันเนาะว่าเรามีทั้ง D I S และก็ C แต่ว่าทุกคนจะมาหากันเนาะว่าแล้วเราอ่ะเป็น type ไหนที่มันโดดเด่นที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาเข้าสู่ type แรกเลยนะคะ type แรกเนี่ยก็คือ type ที่ชื่อว่า D หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น dominance นะคะ ถ้าใครพอจะเคยได้ยินคำนี้นะคะคำว่า dominance เนี่ยก็แปลว่าเป็นคนที่แบบ เหมือนครอบครองเนาะเป็นคนเป็นสายแบบ ผู้นำอ่ะพูดง่ายๆเป็นสายที่แบบว่า born to be leader เลยค่ะถ้าใครนะคะสายที่อยู่สายนี้เนาะลักษณะเด่นของเขาเนี่ยคือมันจะมีออร่าของความเป็นผู้นำแบบโดดเด่นมากเพราะอะไรเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ย เอาจริงๆใน รูป DISC อย่างนี้เนี่ยนะคะไดอะแกรมของมันเนี่ยเนาะก็จะเห็นว่ามันแบ่งคนออกเป็นเขาเรียกว่า2แกนเนาะแกนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของ task oriented กับ people oriented นะคะคนฝั่งคนที่อยู่ type D เนี่ยนะเขาจะอยู่โซนฝั่ง task oriented ค่ะก็คือเน้นในเรื่องของผลงานเรื่องของงานเรื่องของตัวงานมากกว่าตัวบุคคลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเขาก็จะนึกถึงการทำงานให้สำเร็จเป็นหลัก เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคน type D เลยเนี่ยนะคะก็คือการที่ บรรลุเป้าหมายหรือว่าทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนั่นเองค่ะเป็นพวกแบบ goal oriented นะคะแล้วก็อีกแกนหนึ่งเนาะแกนแนวตั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นความเขาเรียกว่า outgoing หรือว่าความแบบกล้าแสดงออกกับถ้าอีกแกนฝั่งล่างเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะเก็บตัวนะคะเป็นแบบ reserved นะคะ ซึ่ง D เนี่ยเขาเป็นเมื่อกี้เป็นฝั่งแบบ task oriented แล้วก็ยังจะเป็นฝั่งที่ outgoing แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเขาก็เลยจะเป็นประเภทวิธีการทำงานนะตรงค่ะ direct ตรงเท่านั้น มองผลลัพธ์อย่างเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะละเลยในเรื่องของเขาเรียกว่ารายละเอียดต่างๆเนาะความที่เป็นผู้นำอ่ะผู้นำโดยส่วนใหญ่แล้วเนาะเขาจะมองเป็นภาพรวมมากกว่าว่าสมมติเวลาเราทำงานสิ่งนี้เนี่ยผลลัพธ์มันจะได้ออกมาอย่างไรเขาก็จะเห็นภาพ ตัวผลลัพธ์ก่อนโดยที่อาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ type D เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเนาะกับงานที่ต้องใช้ detail เท่าไหร่เขาก็อาจจะด้วยความที่เป็นผู้นำนะเขาก็อาจจะไปสั่งให้คน type อื่นเนี่ยทำให้แทนนะคะด้วยความที่พอเป็นคนตรงตรงแล้วเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยรักษาน้ำใจ เพื่อนร่วมงานเท่าไหร่เพราะเขาเอาจริงเพราะเขาไม่ได้อยู่ฝั่ง people oriented เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากนักนะคะเพราะว่าเขามองว่า งานมันต้องสำเร็จก่อน คนจะงอแงอะไรเนี่ยไม่สนใจเลยนะ ก็เธอต้องโฟกัสที่งานสิอะไรแบบนี้นะคะ แต่ด้วยความที่พอเขาเป็น leader โดยธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้สนใจคนมากนักเนี่ยนะ แต่ถ้าถึงเวลาที่ต้องมีการปกป้อง ปกป้องลูกน้อง ปกป้องคนที่อยู่ในอานัตของเขาขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความ take action ขึ้นมาทันทีก็คือเป็นสายปกป้องอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถือว่าเธอเป็นคนของฉันแล้วอะไรแบบนี้เนาะฉันก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะ fight นะคะ DISC เนี่ยบางสำนักเนาะเขาก็จะเรียกว่าเป็นเรื่องของสัตว์สี่ทิศนะคะ สิ่งที่เป็น character ชัดๆของสาย D เลยนะคะ ก็คือ bull ค่ะ bull ก็คือกระทิงเนาะเห็นไหมกระทิงมันมีความแบบพร้อมขวิดพร้อม fight พร้อมแบบสู้ พุ่งเข้าชนปัญหาคืออะไรไม่สนใจ ฉันพุ่งเข้าชนอย่างเดียว แล้วก็ที่สำคัญคนที่เป็น type D เนี่ยนะคะเขาก็จะมีความชอบความรวดเร็วค่ะ ชอบแบบสมมติถ้าพูดปุ๊บทำปั๊บ มันก็เลยอาจจะมีความแบบไม่รอบคอบเท่าไหร่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเน้นว่าต้องทำให้มันเสร็จไวอะไรเงี้ย คือถ้าเรา assign งานไปปุ๊บ คนไหนที่ทำงานเสร็จไวนะ เสร็จก่อนคนแรกอะ่ะ เออ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก type D นะคะ type ที่แบบว่า เออ ฉันเน้น ฉันชอบการแข่งขัน ฉันชอบความท้าทาย เป็นพวกแบบชอบ challenge มากๆ อะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เขาไม่ชอบเลยนะคะ ความหงุดหงิดเนาะของคน type D นะคะ ก็คือคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาเขาก็คือ type S ด้วยความที่ S เนี่ยเขาจะมีความเป็น supporter สูงๆ แล้วเขาก็ไม่ชอบ speak out speak up ขึ้นมาเนี่ยนะคะทำให้คน type D ไม่ชอบนะสำหรับ คน type S ที่แบบมัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยากได้อะไรก็ไม่บอกอะไรเงี้ย หรือถ้าใครเป็นประเภทแบบไม่ตรงประเด็นสักที สมมติเวลาคุยกันในที่ประชุมอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่เข้าเรื่องสักทีมัวแต่แบบอ้อม ชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่อะไรเงี้ยเอออันเนี้ย type D ก็จะไม่ค่อยชอบนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเนี่ยแค่นี้จบ conversation หรือว่าประเด็น bullet มีแค่นี้ก็คือแค่นี้ไม่ต้องแบบออกนอกเรื่องเสียเวลาอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ type D นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนกระทิงนั่นเอง type ต่อไปนะคะ type ที่2เนาะเอาเป็น type I ละกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จริงๆ D ก็แอบมีความรำคาญ I นิดหน่อยเนาะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมนะคะ I เนี่ยนะคะเขาชื่อภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าเป็น influence นะคะ ซึ่ง influence เนี่ยนะคะก็เหมือนเป็น influencer เนาะคือเขาอาจจะให้ความสำคัญของ people oriented ให้ความสำคัญกับเรื่องของคน ให้ความสำคัญกับเรื่องของการแสดงออกเหมือนกันนะ เป็นคน outgoing นะคะ เพราะฉะนั้นคนไหนในที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณคนไหนหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะ ถ้ารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ cheerful นะเป็นคนที่แบบร่าเริง เป็นคนที่เอาความสนุกเป็นหลัก มีเพราะเขาไม่ได้อยู่ฝั่ง task oriented นะเขาเอาความสนุกเป็นหลัก เอาเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เป็นหลัก สร้างสีสัน หรือเป็นคนที่แบบโดดเด่นในที่ทำงานในลักษณะที่แบบไม่ใช่เป็นคนดุนะ ก็ให้เดาได้เลยว่าเขาอาจจะเป็น I นะคะ เพราะว่า I เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบชอบมองอะไรนอกกรอบนะคะ I เนี่ยถ้าตามหลักของสัตว์สี่ทิศแล้วจะเป็นเหมือนตัวนกอินทรีคือนกอินทรีเนี่ยเวลาเขาอยู่บนฟ้าเขาก็จะมีอิสระใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะ I เขาก็ชอบความเป็นอิสระนะคะเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่มันอยู่ในกรอบในระเบียบ ไม่ชอบอะไรที่แบบมาบังคับเขาเท่าไหร่นะคะรวมไปถึงพอเป็นนกอินทรีที่อยู่บนฟ้าแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถมองภาพกว้างมองภาพแบบ ภาพรวมได้ดีนะคะถ้าต้องการในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรที่ ไม่เป็นออร์โธดอกซ์เนาะอะไรที่มันไม่เป็นแบบทั่วไปนะคะแนะนำว่าให้ลองไปปรึกษาคนประเภท type I ให้ดีเลยนะคะคน type I เขาก็จะมีความคิดแปลกแหวกแนวหรือเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยคิดได้ไงอะอะไรเงี้ยเยอะพอสมควรนะคะแบบนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกับ C ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่ง C เขาก็จะมีความเป็นแบบระเบียบจ๋าๆเป็นคนที่แบบอยู่ในกรอบจ๋าๆมากนะคะก็ I ก็เลยอาจจะไม่ค่อยชอบคน type C เท่าไหร่นะคะรู้สึกว่าถ้าอยู่กับคน type C เนี่ยตัวเองจะแบบอึดอัดมากแบบอะไรคนอะไรต้องมานั่งเป๊ะตลอดเวลาทำไมต้องอยู่แต่ในกรอบทำไมต้องอยู่ในระเบียบออกมานิดนึงไม่ได้หรอเธอเปิดโลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคน type I เนี่ยนะคะเขามองโลกในแง่ดีเนาะเพราะเขาเป็นคนแบบร่าเริง cheerful เป็นคนแบบ lively เป็นคนแบบ มองโลกใกล้ตัวนะคะไม่ค่อยมองอุปสรรคเท่าไหร่นะคะมีแต่คนชอบเข้าหามีคนชอบแบบอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสาย people oriented ที่ ออร่ามีออร่าเปล่งออร่าจริงๆนะคะเป็นคนที่ born to be star นะคะแต่ว่าไอ้ความที่เขาเป็นคนแบบมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะก็จะทำให้เขาเป็นคนขี้เบื่อง่ายเหมือนกันค่ะเพราะว่า งานอาจจะไม่เสร็จนะเพราะไม่ได้สนใจในเรื่องของ task oriented มากนักนะถึงแม้ว่าจะแบบว่าทำงานเร็วนะเขาก็ทำงานเร็วเหมือนกันนะถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานที่มันเสร็จให้มันเร็วแล้วเนี่ยแต่อาจจะไม่ได้รอบคอบเหมือนกันนะคะสำหรับสาย I นะคะแต่ว่าไอ้ความเร็วของเขาเนี่ยบางทีอาจจะเร็วแต่แบบไม่เสร็จก็ได้เนาะคือเร็วแล้วก็สักพักก็ ไปทำอย่างอื่นดีกว่าอันนี้เบื่อแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องมีเพื่อนคอยประกบอยู่เหมือนกันสำหรับสาย I นะคะจะปล่อยให้ทำงานคนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะนี่ก็เป็นข้อเสียสำหรับสาย I นะคะที่ทั้งเบื่อง่ายไม่อยู่ในกรอบแล้วก็ทำงานไม่ค่อยเสร็จนะคะต่อไปสายที่3สาย S นะคะสาย S ก็คือเป็นถ้าเทียบตามสัตว์สี่ทิศนะคะก็จะเป็นน้องหนูค่ะบอกเลยว่าคนไทยอ่ะเป็น type นี้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า เหมือนคนไทยจะมี character ความเป็นแบบว่าอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ขี้เกรงใจนะคะสิ่งสำคัญของ character คนที่เป็น type S นะคะก็คือเขาว่าจะเป็นสาย support ค่ะเป็นแบบ supporter ที่ดีมากๆค่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะ พร้อมที่จะแบบพุ่งตัวเข้าหา เธอมีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ยฉันพร้อมช่วยเลย ก็จะมีลักษณะขี้เกรงใจเนาะคล้ายๆคล้ายๆคนไทยอยู่นะคะ ก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยเป็น type นี้ค่อนข้างเยอะนะเป็นพวกที่แบบว่าอาจจะไม่กล้าพูดเนาะเพราะอยู่ในโพลที่เป็นแบบสาย reserve ในขณะเดียวกันก็เป็นสายที่เป็น people oriented ด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่ดีเลยสำหรับคนที่อยู่ type S เนี่ยนะคะก็คือเขาอะเป็นด้วยความที่เป็นสาย support นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนละเอียดค่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างมีความรอบคอบ หรือว่ามีระบบระเบียบในการทำงานอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวงานมากนะคือ สมมติถ้าต้องเลือกระหว่างความขัดแย้งของเพื่อน แบบสมมติถ้างานต้องเสร็จแต่ว่าเกิด สร้างความขัดแย้งให้กับเพื่อนเนี่ยนะเขายอมที่จะเลือกสานสัมพันธ์ที่ดีก่อนแล้วงานเสร็จทีหลังก็ได้อะไรแบบนี้นะคะไม่เหมือนกับ D นะคะ ซึ่ง D สมมติถ้ามีคนงอแงขึ้นมา D เขาจะไม่สนใจนะอย่างที่บอกว่าสองสายนี้เขาแบบเป็นฝั่งตรงข้ามเป็นขั้วตรงข้ามกันนะคะ ในขณะเดียวกันเนาะ ด้วยความที่เขาว่าเป็นสาย support มากๆเนี่ยนะคะ ลองคิดภาพคนที่เป็นสาย sup มากๆเนี่ยเขาจะอยากเป็นผู้นำไหม ก็คือตรงข้ามกับ สาย D นั่นแหละเนาะก็คือไม่อยากเป็นผู้นำเลยนะคะที่ D เนี่ยสมมติไม่ต้องให้ใครเชิญ ให้เป็นผู้นำเขาก็พร้อมที่จะแบบ take action initiate อยู่แล้วเนาะแต่ S นี่คือไม่ได้เลยนะ ถ้าใครแบบมาบังคับให้แบบ ต้องเป็นผู้นำขึ้นมาจริง ๆ หรือว่าต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างขึ้นมาจริงๆนะ S เขาจะค่อนข้างอึดอัดนะคะ ไม่ใช่แค่การเป็นผู้นำเนาะแต่พูดถึงเรื่องของการแบบตัดสินใจด้วยนะคะ เพราะว่า เขากลัวว่าสมมติถ้าตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้คนอื่นอะแบบไม่พอใจกลัวกลัวโดนเกลียดนั่นแหละพูดง่ายๆ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น การสร้างความมิตรภาพ การเป็นแบบ Miss Congeniality อะไรเงี้ยเออแบบนางงามมิตรภาพอะไรแบบนี้นะคะ เฮ้ยโอเคอยู่ ตรงนี้ควรจะทาสีอะไรเดียว อันนี้เป็นอะไรเป็นขนจิ้งจอกเหรอ อ่ะไม่เป็นไรเรา ระบายสีเป็นขนจิ้งจอกไปแล้วกัน S เนี่ยนะคะ กลับมาต่อเนาะเป็นความคล่องแคล่วว่องไวนะคะก็คือมีความคล่องแคล่วแหละเขา พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นนะพร้อมที่จะ support คนอื่นก็จะมีความคล่องแคล่วเป็นธรรมดานะคะรวมไปถึงฉลาดเป็นกรดเนาะเหมือนหนูนั่นเองเนาะหนูเขาก็จะมีความแบบฉลาดอะแต่ก็จะเป็นแบบหนูขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะนึกภาพแบบหนูตัวแดงๆที่แบบว่า โดนมดกัดนิดเดียวก็เจ็บอะไรเงี้ยเอออะไรแบบนั้นได้เลยนะแต่หนูก็สามารถช่วยสิงโตได้ใช่ไหมเออเรื่องหนูกับสิงโตนี่เออก็ได้อยู่นะ ต่อไป type สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ type C นั่นเองนะคะ C เนี่ยเขาจะเป็น หมีนะคะในสัตว์สี่ทิศเนาะด้วยความเป็นหมีเนี่ยก็จะมีความอุ้ยอ้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่ารักนะน้องหมีน่ารัก C ชื่อภาษาอังกฤษเขานะคะก็คือ compliance นะคะหรือว่า conscientious นะคะ conscientiousness นะคะ ซึ่งความที่เป็น C เนี่ยจุดเด่นเลยสำหรับคนถ้าจะดูว่าใครเป็น C นะคือความเป๊ะค่ะ พวก perfectionist ทั้งหลายอะไรที่ต้องแบบว่าอยู่ในกรอบในระเบียบเป๊ะๆต้องมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะจัดจ๋าอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ เดาได้เลยว่าน่าจะเป็น C เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าทำอะไรนอกกรอบนะ ทุกอย่างต้องขั้นตอน 1 2 3 4 5 4 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะทำให้คนสาย C เป็นสายที่ตัดสินใจช้าค่ะ เพราะว่าเขาว่าต้องการ ความข้อมูลเนาะต้องการ analyze ข้อมูลให้มันครบก่อนนะเขาถึงจะ มั่นใจกล้าตัดสินใจอะไรอย่างงี้นะซึ่งต่างจาก D มากๆนะ D แบบเห็นข้อมูลไม่เท่าไหร่ก็พร้อมที่จะแบบ เอ๊ะอย่างนี้แหละ จบ แต่ C ไม่ได้ C เขาบอกว่าเขาต้องแบบเฮ้ยไม่ได้สิเธอ มันต้องดูให้ครบถ้วนก่อน ข้อมูลมันจะแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาแบบไม่กล้าเสี่ยงนะอะไรเงี้ยคือ C กับ S อะนอกจากมีความเป็น reserve แล้วนะคะ จะเป็นสายที่ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเลย เป็นสายแบบไม่ risk อะไรทั้งนั้นนะ แต่ว่า D กับ I เนี่ยเขาจะเป็นสายกล้าเสี่ยงแล้วก็ทำไปก่อน ลงมือไปก่อน คือ C กับ S เขาจะคิดเยอะไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยกว่าจะตัดสินใจได้หรือว่ากว่าจะผลิตผลงานออกมาได้อะไรเงี้ยก้าวที่หนึ่งสำคัญที่สุดนะคะตอนนี้ไว้เตือนสาย C กับสาย S ผู้แบบเชื่องช้าในเรื่องของการตัดสินใจเลย ว่าอย่าบางครั้งบางเรื่องก็อย่าคิดเยอะเกินไปนะคะสำหรับ การทำงานเนาะบางทีบางเรื่องมันเป็นเรื่อง urgent เนี่ยก็จำเป็นต้องฝึกซ้อมตัดสินใจไว้เยอะๆนะคะ ในขณะที่เรื่องของ C เนาะ C เนี่ยนอกจากจะเป็นคนชอบวิเคราะห์ เป็นคนละเอียด เป็นคนรอบคอบ มีความ perfect มีความเป๊ะแล้วเนี่ยนะ ขั้วตรงข้ามของเขาอย่างที่บอกเนาะก็คือ type I ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะค่อนข้างหงุดหงิดนะ ถ้าเจอคนที่แบบ เธอจะออกนอกกรอบทุกเรื่องไม่ได้อะไรเงี้ย เออ ก็อาจจะทำให้ C เนี่ยเขาทำงานด้วยแล้วอึดอัดนิดนึงเนาะว่าแบบ เธอบางทีลืมตกหล่นความแบบละเอียดอะไรอย่างงี้ด้วย จะแบบว่านอกกรอบอย่างเดียวไม่ได้ เธอต้องดูด้วยว่ามันเป็นไปได้ไหมมัน practical ไหมอะไรอย่างงี้นะ ก็เห็นไหมว่าแต่ละ type เนี่ยนะคะเขาก็จะมีความเขาเรียกข้อดีข้อเสียต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำงานเป็นทีมอ่ะมันก็เลยต้องดึงเจ้าข้อดีข้อเสียตรงนี้แหละมาคอย คานกัน มาคอย ดุลอำนาจกัน คอยมาทำให้งานเนี่ยมันออกมา แล้วมัน complete ที่สุด เรียกว่าอาจจะไม่เรียกว่า perfect ที่สุดละกันเนาะแต่ว่ามันจะทำให้งานเนี่ยออกมา excellent ที่สุดละกันเนาะยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับการช่วยกัน ถ้ามีคนทั้ง 4 ประเภทในทีมได้นะคะแพรมองว่ามันมีความหลากหลายของ character ที่มาเติมเต็มกันและกันได้ดีมากๆ สมมติอย่างเช่น บางงานบางการตัดสินใจเนี่ยมันต้องใช้อาศัยความเร็วเนาะก็ให้ D กับ I เขาตัดสินใจได้เลย แต่ว่าบางอย่างบางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะต้องอาศัยความรอบคอบเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องให้ C กับ S เนี่ยเขาเป็นคนคอยวิเคราะห์คอยช่วยกันคิดคอยช่วยกันยั้งนิดนึงนะคะ แต่ด้วยความที่ เข้าใจแหละบางที D อ่ะเขามีความเป็นแบบ leader จ๋าๆแล้วเขาก็แบบเป็นคนใจร้อนแบบไม่ค่อยความอดทนต่ำอะไรอย่างงี้เนาะพอมี power สุดๆในกลุ่มอ่ะก็อาจจะทำให้ไม่ว่าจะเป็น I S หรือว่า C เนี่ยไม่ค่อยกล้าค้านนักนะคะ แต่เนี่ยแหละก็เลยอยากให้ทุกคนได้รู้จักตัวเองเนาะสมมติถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเราเป็น D เป็น type D นะเป็นสายที่แบบพุ่งชนเนี่ย ก็ให้มองคอยแบบเขาเรียกว่ามี self conscious นิดนึงเนาะมีความแบบรู้เท่าทันตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ย จุดนี้มันอาจจะต้องอาศัยการตัดสินใจแบบ C นะอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะต้องอาศัยการมองภาพรวมแบบ I บ้างหรืออะไรเงี้ยยังโชคดีนะว่าสาย D ส่วนใหญ่อะถึงแม้ว่าจริงๆไม่ชอบการโดนตำหนิหรอกหมายถึงว่าไม่ชอบการโดนคอมเมนต์เท่าไหร่นะไม่ชอบโดน feedback อะว่าเขามี D เขาจะมีความอีโก้พอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเนาะคือ D เนี่ยบางทีพอเขาไม่ได้เจอบางเรื่องด้วยตัวเองเขาจะค่อนข้างดื้อจะแบบจะไม่ได้เชื่อทันทีเนาะต่อให้ใครพูดมาว่าทำแบบนี้ไม่ work หรอกไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยเขาจะเป็นพวกแบบขอลองก่อนขอให้ตัวเองได้แบบเจอก่อนแล้วฉันถึงจะโอเคมันไม่ work จริงอะไรเงี้ย ก็เขาก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนเหมือนกันเนาะอาจจะไม่ได้เป็นคน flexible เท่า I เนาะในกลุ่ม 4 กลุ่มนี้ I จะเป็นสาย flexible ที่สุดพร้อมที่จะแบบปรับเปลี่ยนมากที่สุดนะคะคนที่ไม่ค่อยสมมติถ้าจะ feedback งานใดๆก็ตามเนาะคนที่ไม่ค่อยรับฟังหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่รับฟังหรอกมีความแบบต่อต้านหรือรู้สึกแบบว่า offensive เวลาโดนคอมเมนต์หรือ feedback นะจะเป็น D กับ C เพราะเขาเป็นสาย task oriented ไง โดยเฉพาะ C นะเพราะว่า C อ่ะบางทีด้วยความที่เขาคิดมาแล้วไงเขาแบบสายเป๊ะ perfect ใช่ไหมคือเขารู้สึกว่างานของเขาอ่ะมันดีมากแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต่างกับ D สาย D เนาะสาย D เนี่ยเขาอาจจะ offensive เวลาโดน feedback เพราะว่าฉันมีอีโก้นิดนึงแต่ว่า C อ่ะเขาจะรู้สึก offensive เพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดมามัน perfect แล้วจริงๆจะแม่เงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกได้เนาะแต่ว่า I กับ S อาจจะไม้ทนมือกับการโดน feedback พอสมควรค่ะไม่ว่าจะเป็น constructive หรือไม่ constructive ก็ตามนะคะแต่อย่างที่บอกเวลาเราอยู่ในทีมเนาะเราก็ควรที่จะต้องมี constructive feedback นิดหนึ่งเนาะต้องรู้จัก empathize คนอื่นบางทีการตรงเกินไปอย่างเดียวก็มันอาจจะทำให้ ความสัมพันธ์ร้าวฉานได้นะคะอันนี้ดีก็ฟังไว้เนาะหรือการออกนอกกรอบอย่างเดียวก็อาจจะทำให้งานออกมาไม่ดีก็ได้อันนี้ไอก็ต้องฟังไว้นะคะหรือจะมัวเป๊ะอย่างเดียวทุกอย่างจะมาแบบเอาตามมาตรฐานเอาตามแบบกฎระเบียบอย่างเดียวงานที่พวกแบบสร้างสรรค์อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เนาะพูดง่ายๆในทีมเรานะสายตัดสินใจ ควรจะเป็นดี แต่ว่าก่อนจะตัดสินใจก็คือคุยกันในทีมก่อนเนาะให้ C เป็นคนแบบหาข้อมูล S เป็นคนคอยช่วย C ในการหาข้อมูล I เป็นคนคอยแบบแย้งในจุดที่ดูข้อมูลอย่างเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ D อ่ะเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาซ้ายหรือเอาขวานะคะในขณะที่ถ้าเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อันนี้ก็ต้องโยนให้ I ไปเลยเนาะ C ก็จะมีหน้าที่คอยแบบ เร็วหน่อยรีบหน่อยคอยกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะส่วน S ก็อาจจะคอย support I ได้เนาะ C ก็อาจจะอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยจุดณจุดนี้อะไรเงี้ยก็พยายามอาจจะต้องดึงปากตัวเองไว้ว่าความคิดสร้างสรรค์อาจจะต้องออกจากกรอบบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะส่วนถ้าเป็นเรื่องของการสานสัมพันธ์อย่างเช่นแบบสมมติมีกิจกรรมใดๆก็ตามในทีมอะไรเงี้ยก็ยกให้ I กับ S เขาไปเลยเนาะเพราะว่า I เขาเป็นสาย entertain อยู่แล้วส่วน S เขาก็เป็นสายแบบคอย support อยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะเป็นเรื่องของนี่แหละการวิเคราะห์เชิงลึกการต้องใช้ความละเอียดรอบคอบอะไรที่มันเป็นกฎเป็นระเบียบอะไรเงี้ยหรือต้องใช้ความคิดเป็นขั้นเป็นตอนเป็นชั้นเชิงอย่างเงี้ยนะคะก็ควรจะต้องให้ C เขาเป็นผู้นำในเรื่องนี้นั่นเองนะคะก็เนี่ยถ้าใครสามารถรู้ได้เนอะว่าในทีมเราอะแต่ละคนในทีมใครอยู่ type ไหนหรือว่ามีจุดเด่นใน type ไหนบ้างนะสามารถนำมา assign งานหรือว่า delegate งานให้กับแต่ละคนได้ดีมากขึ้นแล้วเราก็จะเข้าใจการทำงานของเพื่อนเรามากขึ้นด้วยเช่นถ้าเป็นเรื่องของการตัดสินใจอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นเพื่อนเราเป็นแบบ C ซึ่งเขาแบบตัดสินใจช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่อยู่ฝั่ง D หรือฝั่ง I เนี่ยอาจจะต้องมีความเข้ามา take charge ช่วยเพื่อนด้วยนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะว่าเธอมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้หรืออะไรเงี้ยมันต้องดูเพื่อนในทีมเราออกแล้วก็ เขาเรียกว่า compliment หรือว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันให้ดีให้ถูกจุดได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะช่วยทำให้การทำงานในทีมของเราเนี่ยมัน work สุดๆปังสุดๆไปเลยนั่นเองสำหรับเรื่องของ DIS และก็ C นะคะแล้วสมมติว่าถ้าเกิดในทีมเรามันมีแต่คนประเภทเดียวกันกับเรานะจะบอกว่าตอนทำเวิร์กช็อปในที่บริษัทเราให้แบบคนกลุ่มเดียวกันทำงานกลุ่มด้วยกันนะบอกเลยมันก็จะมี character แบบ ของตัวเองชัดกันมากใช่ปะอย่างเช่นสมมติถ้าเป็น D เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเขาเรียกว่าแย่งกันพูดแล้วกันเนาะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีความคิดที่เป็นแบบ based on ของตัวเองอะไรเงี้ยคือ eventually อะสำหรับ D อะสมมติถ้าอยู่ด้วยกันเขาก็จะฟังกันละกันแหละเพียงแต่ว่าขอฉันพูดก่อนขอฉันพูดก่อนอะไรก็จะมีความแย่งกันพูดขอแย่งกันแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะรวมถึงแย่งกันตัดสินใจเนาะ ในขณะที่ถ้าเป็นแบบ I อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ ฟุ้ง พากันออกนอกเรื่องไปไกลอ่ะออกทะเลอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันเหมือนกันเนาะ S อยู่ด้วยกันก็จะแบบหมดแต่เกรงใจกันไม่มีใครกล้าตัดสินใจอะไรเงี้ย C อยู่ด้วยกันก็จะแบบอาจจะไม่ค่อยอึดอัดมากนักเนาะเพราะเขาก็จะมีความแบบเป๊ะด้วยกันเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะทำงานช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ถ้าพอเวลาแบบอยู่ในกลุ่มด้วยกันแล้วก็จริงเนาะต่อให้เป็นแบบ C เหมือนกันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแสดงออกมาแต่ character ที่เป็น C เท่านั้นเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วว่าเรามีทั้ง D I S แล้วก็ C เนาะ อย่างเอาเป็น type Type S ก็ได้ S อาจจะเห็นชัดนิดนึง
เมื่อกี้ยกตัวอย่างคน Type S นะ ถ้าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแต่เกรงใจกันละกันใช่ไหมไม่ยอมตัดสินใจสักทีแต่ว่าสมมติพออยู่ด้วยกันแล้วจริงๆอ่ะมันก็จะมีคนที่อย่างที่บอกว่าเรามีทั้ง D I S แล้วก็ C นะคะ คนที่อยู่ในกลุ่มนั้นแล้วมีความ D สูงที่สุดในกลุ่มเนี่ยก็อาจจะ act up ขึ้นมาเนาะว่ามาเรามาตัดสินใจแบบนี้กันอะไรแบบนี้นะคะไปตามสถานการณ์ต่างๆ เวลาที่เรา อยู่ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยคนเราก็อาจจะจำเป็นต้องดึงความเป็น D เป็น I เป็น C แล้วก็เป็น S ของตัวเองขึ้นมานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคนที่สามารถ balance จุดนี้ของตัวเองได้นะคะก็จะเป็นคนที่สามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ทำให้ทีมเวิร์กนั้นเนี่ยออกมา work สุดๆด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเพราะว่า ไม่มีปัญหานะคะจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรที่ขาดตอนไปนะคะแล้วก็ระหว่างที่ขาดตอนก็ระบายสีจนครบเรียบร้อยแล้วด้วยอันนี้แอบสีมันจัดเพราะว่าแอบเติม สีเทียนลงไปด้วยนะคะ คราวหน้านะคะถ้ามีเรื่องอะไรที่คิดได้แล้วก็มีกิจกรรมอะไรนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย